สองนัด
พี่รู้จักไอ้นัทปะ ไอ้กล้องรู้จักไอ้นัทปะ
เขาเดี๋ยวพ่อตายนะ
เป็นเพื่อนกับไอ้วินอะรู้จักไอ้วินปะ
ใช่ที่มันไอ้นี่เปล่าวะวินไอ้เนี่ย
ไอ้
แสดงหนังเดอะฟาสเปล่าวะ
เฮ้ย
เออ
ไม่มีคนโดดเลยอะคนโดดน้อยมากเลย
โดดนะโดดนะ
แถวนี้ประมาณ4 3ตีได้แถวโซนลอตเลยโอ้โห
ว่าสนใจเต้นหมดนะแค่ไปดูว่า
เปกโรภาวกิจ
จะมีคนโดดไปเอลโปโซ่เราไหม
ประมาณนี้ใช่ไหม
เก็บปืนยิงโค้ดหน่อยไว้เฮียระบาย
เออ
เปกโรภาวกิจอยู่ประมาณ3
อารมณ์
เหลือเยอะนะมีเครื่อง
ไม่เหลือเยอะจังวะ
เอลกับเราเหมือนไม่มีว่ะ หรือมีวะ
โดดเลยแล้วกัน
มีนะ
มี
ลงโซนเราว่าถ้าไม่ลงโซนเราเราก็เอาโซนเรา
กูเลย เอ๊ะ เหมือนมัน
เอา
ไม่
เอาหน้าเมือง
ข้ามมึงเลยอ่ะค่ายกล้องอ่ะ
ไม่นะ ออกขวาไอ้แม็กเอารถได้นะเว้ย
เออมันออกขวาเอารถได้นะ
มันแบ่งโซนได้
ไม่มีค่ายกล้องอยู่ตัวหนึ่งอ่ะอ๋อมันไปเหมือนไปกับพี่หน่องนะไหม
มันไปพี่หน่องนะไปพี่หน่องนะ
ไปเก็บรถร้อยได้ปะผมไปทันปะวะ
ได้
พยายามอยู่
ได้ปะวะ มันถึงก่อนป่ะแม็ก
กูดูอยู่
เจ๊ต่อยมาฟาร์มหลังเมืองกับกูเลยก็ได้นะ
เออกูไม่ได้ว่ะกูต้องปล่อย
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยไม่ได้จริงเลย
กูต้องปล่อยกูต้องปล่อย
มึงออกมาเลยดีกว่าแม็กตรงนั้น
โอ้ยเชี่ยมอเตอร์ไซค์อยู่กลางเมืองไอ้เหี้ยเอ้ย
มันกลางวง
วิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
กลางวงกลางวงตี
อ๋อรถท้ายเมืองกูก็โดนแย่งว่ะไอ้เหี้ย
แล้วตัวไปกับพี่หน่องไปไหนแล้ว
อยู่หน้าพี่เนี่ย
เนี่ยมันฟาร์มอยู่บนหลังคาเอลเห็นกูนะ น่าจะเห็นแหละ สองตีนะในเอลอ่ะ
กูจะได้รถ
ยิงใครวะกล้อง
เฮ้ย
อุ้ย
ไวไหมน้อง มาแล้วพวกมึงแล้วเห็นเปล่า
เออ
โคซ่าโคซ่าเอาดิ
ไม่ได้เนี่ย
ไม่ทางกูไม่ทางกู
ดับเครื่องเข้าไหนวะ
โอ้ย พลาดได้ไงวะ
เข้าโกดังปะ
โกดังมีปะวะโกดังมีวะกล้องเช็คดิ
เนี่ย ไม่เห็นไม่เห็นตอนแรกที่ลงไม่เห็น
ไม่หมายถึงมันขับรถมาโกดังเปล่า
มันดับรถมาเมื่อกี้
ใช่ใช่มาเข้ากระดังนั้นแหละ
เอ้า
แต่มันโคตรฟานะเว้ย
ไม่ได้ไม่ต้องเอาจะซากยังไงอะ
มีป่ะแม็ก
ไม่เห็นนะเงียบอ่ะ
ที่ดีไม่ได้มองให้นะ
ไม่กูแค่ต้องการจะทราบว่ารถมันไปจอดไหนไว้กล้องแค่มองให้กูแค่นั้นอ่ะ
คือมันดับเครื่องหน้านั้นอ่ะกูไม่เห็นกูไม่ได้มองต่อกูวิ่งกลับมาเอากระสุน
เออ กูก็เลยให้มึงมองให้ไงเมื่อกี้
โอ้กูยิงไม่โดนได้ยังไงวะ
เนี่ยมีปืนก่อนวางมาเนาะ
ไม่มีเลย มีM16
กูได้ยังจะมองเหมือนกัน
กินไปเลยก็บอกกินไปเลย
ว งขึ้นไปบนขวา
โอ้
เอาแม็กดำปะ
พวกมึงวิ่งออกมาให้พี่หน่องมา
เอา
รับเราแล้วเราไปฟาร์มลาขอบไหม
เออกูออกมาแล้ว ตาคอปก็ได้นะไปเดี๋ยว
เออ
มีคนไปข้างบนเยอะ
ใช่เหรอ อากันตาล่ามีป่ะพี่หน่อง
อย่างน้อยตีหนึ่งอะอาคานาร่าพี่ไม่ได้มองพี่โฟกัสรถ เพราะว่าแยกรถกับกูอะมันแบ่งกันคนละคัน
โคโนฮะไงไปได้นะ
แม็กดำเหลืออัน
เดี๋ยวเอาแม็กดำมา
เก็บไปได้เก็บมาก่อนดิ ชุกยิงไม่โดนเหรอวะคือมันไม่มีเกราะไม่มีหมวกมาตัวเปล่าแต่กูยิงมันไม่ร่วงเลย
บอกเว้ยบอกเว้ย
เนี่ยเราแทงไปเงี้ย
I never get enough on you
ไป โอ้ไม่มีใครมีรถเลยครับ ไม่มีเฟอร์เดย์ละ
เราฝากตะขบเล็กนึง
กูสามมั้ง
มีแล้วกูสามขาตะขบเล็ก
แม็กดำเหลือสองอัน
มีแล้ว
โฮโลโฮโลมีโฮโลให้
อุ้ยคุณซี
โอ้แม็กดำเหลืออีก
เอาอันหนึ่งอ่ะไม่ทำ
บ้านกูแม็กดำเหลือห้าอัน
ควรเอารถมารับหรืออะไรสักอย่างตอนเนี้ยสองคนไม่มีรถข้างหลัง
เออ
โอ
ของ
ขึ้นไปดูข้างบ้นได้
ย ทำไมพวกมึง หนีแบบ สุดจัด
คือในเอวอ่ะรวมพวกผมมาสี่ที่พี่
จะไปไหมหรือฟาร์มก่อน
รอรอตรงปูนแตกได้นะถ้าเดินโง่ๆเดี๋ยวโดนอ่ะ
ดูก่อนก็ได้ เขาขับมารับได้อยู่แล้ว
รับด้านหลังเลยผมขอแวบเก็บของ
ผมก็เสี่ยวโดนแต่พวกกันวิ่งอ่ะ
ใช่ถ้าวิ่งโล่งๆเดี๋ยวมันนั่น
ของฉันนี่พี่หลอกฟาร์มของฉันนะ
ฟาร์มหมดแล้ว
เฮ้ยแม็กเจอเป็นคนปะ
กูยัง16อยู่เลยเพื่อน
มีเดียวกันเลย
เต้นแม่งเลยไหม ปืนเฮียเนี่ย เดี๋ยวโชว์ให้โลกรู้เลยว่ากูก็เล่นได้
แม็กดำพี่หน่องอยู่ไหนวะบ้านยาวเหรอ
เฮ้ยกูได้ M4 แล้วกูหลุดพ้นแล้วเจมส์
ตะกากูเหลือนะเจมาปะ
มี AR เหลือปะเจมส์ตรงเนี้ย
เออไม่มีพี่ไม่มีไม่มีเลย
ตะกาผมตะกาผมตะกาผม
ดูตึกผมก่อนได้นะพี่ ตัวนี้ฟาร์มได้ก่อนอ่ะเออไปเลย
มีปะ
ถ้ามีปืนก็เอาปืนก่อนก็ได้นะปืนมัน
ไม่มีอ่ะ แล้วด้านหลังอะยังไม่ได้ดูบนตึกเลย ใครเอาคุณสี่วะ
เหลือก็เอา
เหลือ
airdrop
เอาคุณสี่ไหมกูเดี๋ยวให้กล้องกูหมดไป
โอเค
แม็กกูสองเอาปะ
ไอ้เจมมันไม่มีหมวกนะ
เอาเจมส์เอ้ยเอาก็
เลยกล้อง
เรดดอทเอาไอ้คนโดยเอาอยู่บ้างกล้อง
ไม่เอาได้แล้วได้แล้ว
ใครเลนดอทเปล่า
ต้องเอาสกาไปเลยก็ได้
ในเมืองนั้นมันมีรถร้อยเปล่าวะ
เล่นเลย
ไปฟาร์มข้างนอกกันไป
เล่นเลยเล่นเลย ขึ้นรถก่อน ขึ้นรถก่อน อ๋อ
เก็บที่เก็บไว้นี่คือลงก่อน ลงเกเตอร์ฟิลเลยเหรอ
ลงได้อยู่
ลงอ่ะลงได้แต่ว่าจะลงเลยเหรอมันเป็นโลกาวนะคือเราต้องซื้อ
โบสถ์ข้างบนนี้มีคนลงปะ
ไม่ถึงลงแล้วขึ้นไปดิ
ไม่มี
ก็อาจจะมีนะอาจจะแบบไอเนี่ย
เศษของนี้อ่ะคูณสองอยู่นี่อ่ะ
แอร์โป อ่ะดก
แม็กดำมา
น่ะ M4 อ่ะข้างหน้า
ดกคุณสาม
ที่พี่คอที่ไม่ใช่สกายถูกปะ
เอามินิกูไปปะล่ะ
เอามินิกูไปกูเล่นเอง
พี่ว่าอาจจะต้องเล่นเท่าที่มีแล้วล่ะ
กูทีเดียวเลยเขาหน้า
แล้วค่อยไปหาตอนเราไปหาจุดเล่นอะไรงั้น
ไป
เจมใช้ปืนอะไรนะเอ้ยเจมใช้คูณอะไรเอาคูณ6ไป
ต่อ คูณสองใครเอาปะคูณสองอะ
สี่คูณสี่
เอาคูณ6 ไป
ไม่เอา
เดี๋ยวละกา
ไปต่อไปต่อ
เดี๋ยวค่อยเทรดแม็กเก็บไว้ก่อนนะ
เฮ้ยมารับรถ
ฟังพี่น้องเป็นหลัก
พี่ว่าถ้าโบสถ์ไม่มีแม่งก็สวยนะยิงไอ้เหี้ยเอว
ไอ้เหี้ยลง
อินเดียตาย
ไอ้โบสถ์นี่ไม่แน่ใจอ่ะพี่
อ่าลองตัดสินใจเองเลยนี่พี่แค่พูดเฉยๆตัดสินใจเองเลย
ผมไม่มีข่าว
แม่
เพราะว่าผมโฟกัสแต่ในเมืองก่อน
อ่าอ่า
เฮ้ยซ้ายมือรับการ
เอาปะ
จอดผมว่าจอดหนึ่งยิงแจมได้นะ แล้วเดี๋ยวรับกันกับ
ใช่จอดหนึ่งยิงแจมได้
ใช่ใช่
รถผมอ่ะ
ได้รับกันก่อน
เออเราไหลอย่างนี้เลย
ดีเคกับเอสเค
มันเทรดกันเปล่าวะน่ะ
ใช่ใช่ไม่คุณตี้
ไอเคคือ
ไม่ได้
คุณตี้
TNTS เว้ย
คนละตี
ดีเคชนเลยเหรอแปลว่าตัวเดียวหรือทั้งนั้นอ่ะ
นี่
ลงเดิน
ไม่แน่ว่ะ
เดี๋ยวกูขี่รถ
มันขับบักกี้ออกซ้ายไปคันหนึ่งอะน่าจะเป็นตี้ที่โดนรับ
ไปรถมาทางเราบ้าง
มีล้อ
เครื่องดับเครื่อง
ใช่ใช่ใช่
น้อง
ขึ้นรถเข้าบ้านก่อน
ข้างล่าง
ระวังรถชน
เดี๋ยวกูจูบเอง
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
เข้าไป
ตรงให้
บ้านอ่ะเข้า
ก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
ตรงให้ตรงให้ตรงให้
บ้านไปก่อน
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนสองคนนะเข้าไปก่อน
เข้าไปก่อนเดี๋ยวเดินตามไหม
ไม่บ้านมันไม่มีคนละไม่ใช่หรอ
เออก็ไป
เข้าไปยึดก่อนไง
save ไว้ก่อนเดี๋ยวมันทิ่มบ้าน เดินได้เจม
เออทำยาไปไป
ขวาหน่อย
เช็คบ้านกันแล้วนะ
airdrop ของกูไม่ต้องเสือก
ครับพี่แม็ก
เกียร์เกียร์
เหมือนพี่เห็นไอ้ buggy ไปตรง mark 5นู้นนะ ที่เจมเห็นน่ะ
ใช่น่าจะเป็นที่ที่โดนรับใช่ใช่
คูณหกเหลือนะศพเฮียเนี่ย
มีแล้ว
มีเป่าสองปะ
ผมเอา
เนี่ยมีกล่องหลังบ้านอีกตัวนึง
อย่าดมกันหมดอะดูคนไว้ด้วยสักคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งค่อยมาดม
เออดูฮะ
ดมครับ
ลงมาก่อนเลย
ผมดมครับผมดม
ถ้าจำไม่ผิด ส่งมาเปลี่ยนไปติดข้างล่างได้จริง
อัพ พยายามอัปเดตข่าวให้เพื่อนเรื่อยๆว่าแถวไหนมีมันจะได้ระวังตัวเองได้
ตัวนี้เงียบ อีก
พี่สุนใครมีสุนทรเยอะบ้างฝากปืนเหลือๆเงี้ย
เนี่ยในศพเก็บสองนะ
เหลือเลย
อ๋ออีกว่าละกล่องพอปะ
พออยู่พี่40 กับ70อ่ะ
ส่วนเขียวเอาไหมอ่ะ
ไม่
คุณเขียวมี
เฮ้ยส่
ผมดูมันเงียบหมดเลยวะ
150 อ่ะ
องไปอย่างงี้ก่อนเลยปะ มีปะวะ
ไม่มีบนใช่ปะ
เออ
เออเวมังหนึ่ง
เอาเก็บของมา
เออ
ส่องมุมนี้ไม่เห็นว่ะไอ้เหี้ยบ้านกลางวงอะ
มังหนึ่งประตูปิดอ่ะคือผมว่าถ้ามังหนึ่งมีมันไม่เล่นในบ้านเลยมันจะขึ้นไปเล่นบนขอบเว้ย เพราะบนขอบก็ไม่มีคนเล่นด้วยพี่ว่าไงอ่ะ
อยากไปอยู่นะเฮ้ยตรงนี้รถเก็บได้วะ
มองหลังให้หน่อยนะเก็บของ
ป่ะเราไปกันหมดเลยวะ
ไปเลยไป
มาขึ้นรถ ด่วนด่วนด่วน
รถคันเดียวก็ต้องไปด้วยกันนั่นแหละพี่
กำลังมาครับ
เดี๋ยวไปเก็บรถตรงมาร์คสามกูนะ
ใช่บักกี้ปะ
ใครลงรถใหญ่
ฝั่งซ้ายหรือขวา ก็จอดฝั่งไหนอะฝั่งนั้นลง เออแตก จอดขวาให้กล้องเจมลง
ไอ้โกดังมีนะโกดังมีนะ
พี่หลง
โกดัง
จะเอาเปล่า
กำลังมี
โกดังอิฐ
เอา
ไปเลยก็ได้
มีพี่น้อง
เซฟไหมเอาเซฟไหม
ไปเลยก็ได้ไปเลยก็ได้ เจ็บอยู่เจ็บ
ยังไม่น็อก
โอ้โหโอ้
ขึ้นเลยไหมวิ่งเลยไหม อุ้ยเดม
มองรอบๆให้หน่อย
เลี้ยวไหนยิงวะ
เดี๋ยว เขาจะสร้างเพื่อยิงนะ ต้องลงว่ะ
เขาสูงยิงมาเขาสูงยิงมาไฮไลท์บนเขาเลย
เขาสูงยิงเขาสูงเขาสูง
อ๋อสุดๆเลยไอ้เหี้ยสูงสุด
เออบนสุดเลย
ค้ำได้ไหม วิ่งอย่างนี้เหรอ
ค้ำได้เหรอ
ผมพันยาผมพันยาผมพันยา
โดนเจ็บเจ็บ เจ็บเข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว
ปะ
แม่นยังวะ
มีคนยิงหลังเรามาด้วยนะ
ด้านหลังมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราจุกตามกูมา
ตามซอกได้ตามซอกได้
เบบี้
อ่ะไอสัตว์
มันยิงยากอยู่
มา
ตรงถนนดินนี่ลงหรอก
เก็บปืนวิ่งไรเฮีย
เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเลยมาว่าซ้ายข้างล่าง
เออ
เห็นปะ
วิ่งก่อนนะ
ซ้ายมืออะ
ดูไว้อะ
วิ่งก่อนแม็กวิ่งก่อน
ดูไว้อยู่
กูมองไม่เห็น
นี่รถเราก็ผ่านอีกคันนึงรถกระบะ
เพราะต้องขึ้นสูงคนหนึ่งว่ะ
ผ่านถนนเฮียเนี่ยผ่านถนนเฮียเนี่ย
ได้ปะวะได้แล้ว
เราขึ้นบ้านนี้ก่อนได้อะบ้านมาสามสี่อะ
รถมาหน้าเราปะเนี่ย
อาจจะเล่นบ้านดีวายปะ
ผ่านถนน
นั่นแหละผ่านถนนไปสามคันแล้วมั้ง คันนี้คันที่สาม
เคลียร์บ้านก่อน
เคลียร์บ้านก่อน
โฟกัสบ้าน
บ้านไม่มีคนบ้านไม่มีคนไม่มีรถจอดด้วย
ไม่ลองไม่ ทันเลย
เซต
เช็คก่อนนะเช็คก่อนนะเช็คก่อนนะ
พยายามรอเพื่อนอะเดินอะ
เออ
เช็คเสร็จแล้วเซตเลย
โอ้ยแมงที่อะไรก็บินเกาะจอกูจังไงสัตว์
เสร็จแล้วเราต้องไปดูข้างหลังนะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมดูให้
รีบเซตเลย
ขอไปดูให้
บ้านไม่ต้องเล่นก็ได้นะมึงบ้าน
เออ
หรือห้อยไว้คนหนึ่ง
เอาไปลองขึ้นไปดูข้างบนใช่ปะ
ห้อยให้ดูโซนนี้คนนึง
ห้อยเออกูเล่นเอง
โอเคผมดู
ไปเล่นใช่เปล่าขึ้นเขาแล้วแหละ
กูเองเออ
มีเน็ตอยู่ในเลสตลองอ่ะใครขาดอะไรหาได้นะ
ภาคนี้ก็ลงได้อยู่นะ
กูเน็ต3 3 8 1ไฟ2
หลังเรามา
ออปชั่นแน่นๆ
มีคนตามลายเรามานะ
เออ
มารับเพื่อนตรงเนี้ยมังสี่ แล้วก็มีเสียงยิงอยู่แถวเนี้ยพี่หน่องได้ยินปะแถวที่เราจอดรถ
บ้านนี้ มีอย่างงี้
เราพอจะไปบ้านไหนได้บ้างวะ
บ้านเนี้ยไปได้แต่เดินยากอะยากมาก
แต่พี่ว่าอยู่ตรงนี้แม่งถ้าวงยังเข้าอ่ะมันยิงได้เยอะอยู่อ่ะ
เดี๋ยวนี้ไปก่อนดีกว่า
ผมมีเวให้พี่นะคือได้อย่างเงี้ยเดินตามลายผม
เดินไหว
เดิน
มี
เหรอวะ
บนเขาอะ
คนอ้อมไกลอย่างนี้เลยนะเว้ย
เออเราวงมาแล้ว
ตรงผมยังเกาะได้อยู่
เราต้องไฟตรงนี้แล้วว่ะสุดท้ายอ่ะ
ต้องไปหารถอะ
ไอ้ฟัง
แต่วงหน้าได้แต่วงหน้าได้
ไม่ใช่รถฟังไอ้เหี้ย
หา option เพิ่มอ่ะ
มีคนมองกู
นี่ผมไม่ได้ช่วยมองนะด้านหลังอะ
ด้านหลังมีคนยิงมา
รถมา
หา option
เฮ้ย
ขับอืดๆเลยตามถนนน่ะ
บ้านเรายังเล่นได้อยู่
โอเคพี่
ไอ้ที่ยิงไม่ได้อะเขาเนินบังไอ้เหี้ย
ไม่ต้องยิงก็ได้รอหา
เออเปล่ากูจะยิงแม่ง
เนี่ย
สโมกฝั่งตรงข้าม
เฉยๆแม่งอืดสามตัว
เฮ้ยหาแจมร้านนี้
บ้านตรงข้ามสมอง
รับหลังก่อนตอนเนี้ย
หาแจมข้างล่างดิ
ตรงนี้มีนะพี่น้อง
ตอนเนี้ยเราหาร้านได้เยอะนะ
โอ้ยเหี้ยร้านไม่ได้
อยู่ mark สี่อะ mark สี่
ใครเห็นอะไรตรงไหนแจ้งให้เพื่อนอะ
โอ้ตายเลยสัตว์
บ้านล่างวะ
ไอรถที
เนี่ย กูว่าเราสามารถเดินไปถึงตรงนี้ได้เลย
่
ไปดิ
เนี่ยตรงเนี้ย
ก็รอเดินไปก็ได้พี่รับหลังก่อนหลังเรายังมีอยู่เลย
ไอรถอืดๆของไอ้แม็กอะตายไปแล้ว
กูอยากไปแปะให้ก่อนว่ะ แล้วมึงรับหลังสามคนอะ
เยอะให้กูน็อกว่ะ
มึงอย่า
ไม่ชุบนะคนอื่นมาชุบ
เพิ่งเนาะเออเดี๋ยวชูไป
แม็กไปชุบหน่อยกูดูหลังอะเออ
ชูไป
นี่ตัวหลังมันไปไหนแล้ววะ
โมก่อนพี่
กูรับให้
คือกูไม่รู้ว่าตัวหลังมีรถป่ะใช่ไหมยังไม่เห็นออก ออกไปแล้วออกไปแล้ว
เขาสูงงี้ว่ะเขาสูงมาสามอ่ะแม่งยิงมา
อย่าน้อง
ไปก่อน โอ้ยเย้ย
เดี๋ยวชูเองพี่ไปเลย
ได้ปะน่ะ
เล่นหน่อยไหมกดสามดิ
คือเราเดินได้ mark สี่ออกไปอย่างงี้แล้ว
แม็กพอแล้วแม็กพอแล้ว คือไปดูด้านหลังก่อน
ถ้าไปไม่ได้ต้องเล่นตรงเราก่อนเราค่อยตีมันที่หลัง แต่ต้องรอมันตุนอ่ะ ให้หลังเคลียร์ก่อนแล้วค่อยมาเซ็ต ค่าเฮียนี่
แม็กหาหมวกใหม่ในบ้านให้หน่อยนะ
เอาของกูไปมึงอะ
มันอยู่บนยอดเลยนะ มาร์คสามกู หลังเคลียร์ป่ะแม็ก
คือตรงเนี้ยเคลียร์แต่ตรงเนี้ยไม่ชัวร์นะ
อย่าสุด ตรงไหนพี่น้อง
เรารับตรงนี้ให้หมดก่อน
เออ ตรงนี้มีคนมาเนี่ยคนเข่ามาร์คสองอะ
เดี๋ยวค่อยค้ำแล้วตีมาร์คสาม
หัวก่อนนะเฮีย
วงหน้า
ดูหลังให้อยู่นะหลังน่าจะเคลียร์แล้ว
โอเค
เพราะมันขับรถไปนู่นแล้วมันขับอ้อมบนเลยเว้ย
ปะงั้น
ข้างล่างออกข้างล่างออก
ถ้า เราลงได้ป่ะวะไม่ได้ดิ
ไม่ได้ต้องเลิก
ลงยากเราต้องไปตีเอารถมันป่ะ
นี่มานี่เร็ว
มาแล้วมาแล้วชิดแล้วเนี่ย
เดินสามให้กล้องค้ำ ขับมาร์คสามอ่ะ
อยู่วิ่ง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 อยู่
จะเดินตามเขาใช่ปะ
เออ
เออ เดินเปิดมุมมาเลยให้กล้องค้ำ
ตามอยู่ไปบนเขา
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ครับ
มันไม่มองกูพี่แต่กูมองอยู่
มีเขาสูงมีเขาสูงเห็นเราเขาสูงเห็นเรา
เดินช้ากลัวตายเฮีย
เอาไว้ก่อน
มันไม่มองพวกพี่มันไม่มองพวกพี่อ่ะ
เออมันไม่เห็นเหรอวะ เหมือนว่ามันเห็นนะ
มันรู้ว่าเรามีนะเว้ย
อ๋อผมเล่นแน่
วงอัพโอ้โหเฮีย
ฆ่ามันเอารถฆ่ามันเอารถ
ฆ่า ฆ่า
เออ
ถือปืนนะ
ช้านะผมอ่ะ ดูในแมปด้วย
เชื่อผมเดินไปวิ่งล็อกไปนะไอ้เหี้ยมันไม่มองเลยว่ะ
เออเออ
เฮ้ย
มองที่เล่นไว้ก่อนปะ
ตรงนี้สโมองเต็มเลย
มันส่องหาที่เล่นให้เพื่อนอยู่มั้ง
โกดังโกดังสโมกเลย
มันมองผมนะ
ต้น
มัน
ไม่ทันนะพี่
มันหลบไปแล้วมันหลบไปแล้ว
ไปฆ่ายากว่ะ
มันไปยากอะ
มันไม่
เนี่ยไป
เนี่ยตรง
มองแล้วนะ
ยากว่ะ
นี้ก็มีเฮียมันมีหมดเลย ผมว่าไงเราก็ต้องไปข้าม
มันยิงใครไม่รู้น็อกมันยิงใครไม่รู้น็อกไอ้เหี้ยนี่ยิงกู
ข้างล่างยิงมา เราต้องเก็บคิวไอ้เหี้ยนี่
เพื่อนมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะตรงเนี้ย
ผมว่าไอ้เหี้ยนี่ตัวเดียวปะ
ใช่
เสียงยิงอยู่ตัวเดียว
มันต้องลงอ่ะช่วยกันล็อกข้างบนหน่อยดิ
มันน็อกอีกตัวนึงเนี่ยฮะอยู่ไรเดนอ่ะ
เฮ้ยจะโผล่
ต้องเอาคิวแล้วเราเข้าวงยากแล้วเว้ย
น่ากล้องยิงฟรี
น็อก
สวย
สวย
ระวังซ้ายยิง
เหี้ยรักกู
ลายปะเนี่ย
ยังดียังดี
สวย
เฮ้ยมอไซค์ชนทางขวา
เห็นแล้วโชนี่
ขับต่อแล้วขับต่อแล้ว
เฮ้ย
ระวังระวังดูดีๆวิ่งทำลาย
ยากว่ะกูอะ
เราต้องให้รถดึงความสนใจให้วะ
สโมกอะไรมีปะ
คือไอ้เหี้ยมาร์คสามมามีเสียงเดียวพี่น้อง เสียงตัวเดียวด้วยเราสามารถสโมกข้ามไปตีได้นะเว้ย ให้รถมันล่อให้รถมันล่อให้เราอ่ะ
กูหัวนัดเดียวคือไปเลยอะ
เอาไม่เอา
โอ้ยเหี้ยบ้านซ้ายมองว่ะพี่น้อง วิ่งดีๆนะล้อดีๆอ่ะ ผมว่าเราต้องสโมกเป็นทางตีเหี้ยนี่แล้ววะ
เออใช่อย่างนี้เลย
มีเวเดียวละ มีรถตู้มาหลัง
โอ้กูโดนยิงไอ้เหี้ย
เก็บคิวได้ป่ะพี่น้องตู้อ่ะ
น่าจะได้
แตกว่ะ
น็อก
สวย
สโมกเลย ไม่ทันเว้ยเฮีย
กล้องปั๊มเสร็จหายิงเลยถ้าไปไม่ทัน
อืม
โอ้ตาย
ไม่ก็ยอมตายวงอะ
ตายวงก่อน
ยอมตายวงไป
ปั๊มยาวจับไปก็ได้นะเว้ย
ยาสุดท้ายแล้วเฮีย
ยา
เอ๊ะ
เดี๋ยวก็
เออ
คนมันก็ตายเยอะอยู่
เฮ้ยเอ้ยเอาหน่อยเว้ย
สวย
ย่อทำไมวะ
โอ้ยได้กี่คิววะ
อุ้ยได้มาสอง
ตัวเดียวเลย
สองคิว
อ้าวเหรอ
ไอ้อย่างแบบอย่างลาบเลยวะตัง
ถ้า